กับลำดับที่ เจ็ดสิบสอง คุณสันทพงษ์ อำพันแสง จะมาในบทเพลงพ่อค้าเรือเร่เชิญค่ะ
เชี่ยวมาแล้วครับออกเรือได้แล้วครับ สินค้าแม่เอ๋ยเชี่ยวนำมาแล้วจ้า ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรชมได้ตามใจไม่คิดอัตรา พ่อจ๋าแม่จ๋าเชี่ยวมาแล้ว มาส่งเสียงแจ้วแจ้วบอกขายสินค้า ขอเชิญคุณพี่คุณป้าคุณนาคุณอาคุณย่าอุดหนุนทั่วคลอง เที่ยวนี้มีสินค้าใหม่เอี่ยมพริกแกงหอมกระเทียมกระเปียมเมืองระยอง เด็ดแท้จากน้ำปลาน้ำตาลแม่กลองเด็ดแท้จากน้ำปลาน้ำตาลแม่กลองไข่เค็มชั้นมันยองลองแล้วติดใจ พ่อเอ๋ยแม่เอ๋ยเชี่ยวมาขา จนอุดหนุนด้วยจ้าอย่าคิดสงสัย ของนายเรือเชี่ยวที่เที่ยวมาขายใครๆเที่ยวเลือกตามใจทั่วกัน เที่ยวนี้มีมะพร้าวแก่อ่อน แล้วก็ช้อนผ้าผ่อนมีแพร่พัน ได้เข็มเล่มแหลมดีพอมีเสือจันได้เข็มเล่มแหลมดีพอมีเสือจันสุรานั้นรวมตมกันโรงรัฐบาล พ่อจ๋าแม่จ๋าเชี่ยวมาขาย พายแต่เช้าจนบ่ายโปรดคิดสงสาร ว่ามาชมได้มาเลือกไปใช้ท่านการดังได้ทำทานแก้จน เที่ยวนี้มีขนมแห้งแห้งพร้อมผักและเครื่องแกงทั้งมีแป้งมันเมืองชน ข้าวสารฐานทูบเทียนทุเรียนที่นนท์ข้าวสารฐานทูบเทียนทุเรียนที่นนท์เชี่ยวมีพร้อมปะปนฉันสนอุรา สินค้าแม่เอ๋ยเชี่ยวนำมาแล้วจ้า ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรชมได้ตามใจให้เห็นกับตา
แม่ต้อยค่ะเมื่อกี้นะคะทางร้านขายผ้าพันคอนะคะแล้วก็ร้านขายขายผักผลไม้เขาบอกว่า
ค่ะ ขอคืนด้วย
ของเขาหาย ใช่แล้วก็ท่อ พี วี ซี ของทางห้างนะคะโดนตัดไปด้วย
ก็หายอีก
เออ
ขอคืนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ก็สร้างสีสันนะคะ